สวัสดีครับ วันนี้ลูกค้าส่งเรือนไมล์ ฟอจูนเนอร์ มานะครับ เครื่องเบนซิน ส่งมาจากโคราชครับ อันนี้ลูกค้าทำมาเองนะครับ เปิดมาก็เจอสภาพนี้เลยครับ ไฟไม่ขึ้น หน้าจอไม่ทำงาน เข็มรวน ใส่เข็มมาผิดด้วย นี่เข็มวัดความเร็ว แต่ว่าใส่มาเป็นฝั่งวัดรอบ เข็มวัดรอบ ใส่มาเป็นฝั่งวัดวัดความเร็ว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อครับ อ่า เรามาต่อนะครับ อันนี้ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เนี่ยครับ มี นี่ชี้ดีกว่า เนี่ยครับ เนี่ยครับ มีรอยนะครับ มีรอยบัดกรีมาตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นยังไง น่าจะช็อตนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่อะไรมาไม่รู้ครับ มันเหมือนไม่ตรงกันเลยครับ น่าจะช็อตหลายจุดเลยครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อ มาต่อกันนะครับ นี่ครับ เห็น หัวแรงโดนมานะครับ เนี่ยครับ หลุดเลยครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกระเด็นหายไปนะครับ หนึ่งตัว โอเคครับ ตรงนี้มันหายไปหนึ่งตัวครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้มาต่อกันนะครับ เรือนไมล์คุณพี่ส่งมาจาก อำเภอเมืองนครราชสีมาครับ ลูกพี่ ลูกพี่ซ่อมมาเองนะครับ อันนี้ ผมนั่งอยู่สามชั่วโมงครับ กว่าจะปลุกขึ้นมาได้ พี่เล่นวงจรหายไปหลายตัวแล้วช็อตไปหลายตัวเลยครับ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เลขไมล์สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันเหมือนเดิม โอเคครับ trip A trip B กดได้แล้ว เดี๋ยวมา ทดลองเข็มวัดรอบ เข็มวัดความเร็วดูครับว่าทำงานกวาดขึ้นกวาดลง smooth หรือเปล่า โอเคครับ เปิดสวิตช์ลองเข็ม โอเคครับ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ส่งงาน เดี๋ยว on off กุญแจให้ดูอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ off กุญแจครับ on ครับ ป้อนไฟ อ่า ติดครบเรียบร้อยครับ ส่งงานได้เลยครับ เรือนไมล์ถ้าไม่เก่ง ไม่มีเครื่องมือครับ อย่าทำเองเด็ดขาดครับ เตือนอีกรอบครับ เผื่อเพื่อนๆได้รับชมคลิปนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ